ล่าสุดคุณผู้ชมครับเอ่อผมให้ดูหน่อยวันนี้บุคคลทั้งหมดเห็นผู้สื่อข่าวแจ้งเข้ามาแล้วนะฮะท่านพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีเปิดภาพตอนที่บุคคลต่างๆเดินเข้ามารายงานตัวหน่อยบรรดาบิ๊กบอสต่างๆเอาประมวลขึ้นมาเลยฮะอย่างรวดเร็วยืนยันนะครับว่าสิบแปดคนที่ถูกออกหมายจับฉ้อโกงและก็ความผิดพรบคอมพิวเตอร์ท่านบอกว่าขณะนี้เห็นบอกว่า
ค่ะ
มีการเข้ามาพบพนักงานสอบสวนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครบหมดแล้วนะฮะแล้วก็เนื่องจาก คดีนี้มีโทษสูง พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวทั้งหมดสิบแปดคน โอ้ย รู้ใช่ไหมฮะ ตอนจบของเช้าพรุ่งนี้จะเกิดอะไร คุณผู้ชมครับตำรวจมีหน้าที่ควบคุมตัวได้สี่สิบแปดชั่วโมง
ค่ะ
ทีมงานประมวลประมวลขึ้นมาเลยใครเป็นใครที่สั่งให้ชี้ลูกศรนี่บอสหมอเอก
อืม
เอาเอาบรรดาโค้ชต่างๆขึ้นมาเลยฮะ คุณผู้ชมครับอนาคตคือถ้าพรุ่งนี้สมมุตินะเพราะเขาคุมตัวได้สองวัน
ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้สมมุติบางคนเสร็จส่งศาล
อืม
คุณผู้ชมครับผมไม่ได้ไปชี้นำนะท่านจำคดีแบบนี้ได้ใช่ไหมว่าถึงที่สุดถ้าความเสียหายเยอะพนักงานคัดค้านการประกัน ศาลท่านมีแนวโน้มหรือไม่
ค่ะ
ว่าท่านจะเห็นตามพนักงานสอบสวน
อืม
ไม่ต้องอะไรมากขนาดคดีแม่ตั๊กหรือเจ๊ตั๊กกับเบียร์
ค่ะ อืม
คดีนั้นความเสียหายยังไม่เยอะนะฮะ เปิดเสียงขึ้นมาด้วยครับทีมงานให้ดูเลยฮะอันนี้เป็นภาพพวกบรรดาบอสต่างๆเราประมวลให้ดูเลยนะฮะครบแล้วนะฮะคัดค้านทั้งหมดเลยนะฮะสิบแปดคน จำตั๊กได้ใช่ไหมตามจำป๋าเบียร์ได้ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ ทั้ง ทั้งสองคนความเสียหายตอนนั้นเนี่ยแค่หลักสิบล้าน
อืม
อันนี้ความเสียหายตอนนี้หลายร้อยล้าน
ค่ะ
แล้วขยายวงขึ้นเรื่อยๆนี่ฮะอันนี้บอสออฟเดี๋ยวจะบอกใครเป็นใครคำถามก็คือพรุ่งนี้ถ้าสมมติส่งฝากขัง
ค่ะ อืม
โอ้โห นี่คือเรื่องที่แบบ น่าจะใหญ่ใหญ่ระดับต้นๆเลยเพราะก่อนหน้านี้เราเคยเห็นคดีหนึ่งถูกไหม
อืม ค่ะ
Forex เราจะเห็นดาราสองสามคน แต่ครั้งนี้คุณผู้ชมฮะถ้านับจำนวนเนี่ยก็มีสามคนใช่ไหม
สามดารา
แต่นี่อาจจะเป็นแค่แถวหนึ่งหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะคดีนี้วันนี้ตำรวจประกาศแล้วนะฮะคัดค้าน เดี๋ยววันข้างหน้ามีนักวิเคราะห์และนักกฎหมายบอกนี่ไม่จบแค่สิบแปดคนนะแถวสองจะตามมาส่วนแถวสองเป็นใครเราไม่ไปก้าวล่วงแล้วกันแต่เดี๋ยววันนี้จะเปิดอะไรให้ดูนะฮะ ก็ไม่ได้ชี้นำนะแต่จำเป็นต้องเล่า
ค่ะ
ชัดแล้วนะฮะ คัดค้านทั้งหมดกลับมาตรงนี้ฮะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่ดิไอคอนพร้อมหรือยังเอ่ย ลองเปิดภาพดิไอคอนในขณะที่ปฏิบัติการ ดี เอส ไอ ช่วยอายัดที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน ตัว The iCon เองเราดูภาพตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงหัวค่ำหน่อย ชุดทางเจ้าที่ตำรวจคุณผู้ชมฮะก็บุกเข้าไปค้นอีกเหมือนกันเป็นการค้นซึ่ง เอาจริงๆการค้นครั้งนี้มีการเอาเอกสารบางส่วนออกมาบ้างแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไหนดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งน้องแนนสกิตตีเนี่ยอยู่ตรงบริเวณทางเข้าของหน้าบริษัทคือต้องบอกก่อนนี่คือโซนด้านในนะนักข่าวเนี่ยจะเข้าไปตรงโซนตรงนี้ไม่ได้นะฮะ แล้วเห็นบอกหยิบเครื่องถ่ายเอกสารมั้งใช่ไหมเอาเข้ามาด้วย
ค่ะ
ขณะเดียวกันตำรวจยังคงปักหลักอยู่นะฮะนี่ฮะ เห็นเครื่องอะไรเนี่ยเครื่องปริ้นใช่ไหม
เครื่องปรินเตอร์ค่ะ
เครื่องปรินเตอร์นี่ฮะและ เขามีการเอาเอกสารบางอย่างออกมาแล้วนะฮะ น้องแนนสิกิตรีอยู่หน้าหมู่บ้านดังกล่าวแล้วเดี๋ยวจะรายงานสดตั้งแต่รู้สึกบ่ายสามมั้งคือเป็นปฏิบัติการที่จริงเขาไม่ได้บอกสื่อนะ
ค่ะ
บังเอิญว่าเราเนี่ยไปเกาะติดทุกจุดเลยช่องแปดเฮ้ยตำรวจลงนี่หว่า
อืม
แล้วรถบางส่วนที่ตอนนี้ยังขยับออกไม่ได้นะฮะไม่รู้ตำรวจจะอายัดอะไรไงเพิ่มเติมหรือเปล่าขอไปติดตามสดหน่อยนะฮะที่ตรงโซนป้อมด้านหน้า น้องแนนสิกิตรีเชิญครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวช่องแปดค่ะยังเฝ้าปักหลักอยู่นะคะบริเวณทางเข้าของ The iCon Group ค่ะมาดูบรรยากาศสดบริเวณด้านหน้านะคะจะเห็นว่าทางรปภ.ค่ะยังคงมีการคุมเข้มอย่างแน่นหนานะคะในการสแกนคนเข้าออกภายในโครงการซึ่งบริษัท The iCon Group ค่ะอยู่บริเวณด้านในนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหน้านะคะก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นแม้ว่าช่วงดึกของค่ำคืนนี้ค่ะมีรายงานจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่าอาจจะมีการคุมตัวบอสพอลมาที่บริษัทแห่งนี้ค่ะซึ่งบริเวณด้านในตอนนี้นะคะคาดว่าทางสำนักงานของบริษัทเนี่ยมีการปิดทำการแล้วนะคะเพราะว่าจะปิดทำการช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาแล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะเป็นบริเวณถนนทางเข้าก่อนที่จะถึงตัวโครงการนะคะจะเห็นได้ว่าก็ไม่มีรถเจ้าหน้าที่นะคะจอดอยู่ก็จะเห็นมีเพียงรถช่องแปดนะคะแล้วก็รถของสื่อช่องต่างๆที่ยังคงจอดเฝ้าอยู่เพื่อที่จะรอว่าช่วงไหนทางตำรวจจะได้มีการนำตัวบอสพอลมาแล้วก็ส่วนบรรยากาศด้านในนะคะเราก็ได้รับรายงานว่าช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะก็มีรถตำรวจจอดอยู่บริเวณด้านในหนึ่งคันนะคะซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็มีการติดป้ายประกาศรถสามคันซึ่งเป็นรถส่วนตัวของบอสพอลซึ่งจอดอยู่บริเวณหน้า The iCon Group นะคะไม่ว่าจะเป็นรถตู้โตโยต้าสีขาวรถยนต์เบนซ์สีดำแล้วก็รถยนต์ฟอร์ดสีขาวซึ่งเป็นของรถของบอสพอลทั้งหมด แล้วก็บรรยากาศด้านในวันนี้ทั้งวันนะคะก็ยังคงมีผู้เสียหายค่ะที่ทยอยเดินทางมาทำเอกสารขอเยียวยาบรรเทาทุกข์กับบริษัทอย่างต่อเนื่องซึ่งเรานะคะก็ได้มีการสอบถามกับผู้เสียหายรายหนึ่งที่เข้าไปเขาก็มีการเปิดเผยว่าในส่วนของเอกสารขอเยียวยาบรรเทาทุกข์กับทางบริษัท The iCon Group นะคะมีการเพียงให้ทางผู้เสียหายระบุ ข้อมูลส่วนตัวรวมถึงระบุความเสียหายนะคะแต่ไม่มีการระบุว่าทางบริษัทจะชดใช้แล้วก็จะเยียวยาอย่างไรค่ะซึ่งตอนนี้คาดว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้มีการไปอายัดรถแล้วก็รวมถึงมีการสอบปากคำบางส่วนที่อยู่ด้านในบริษัทค่ะซึ่งตลอดทั้งคืนวันนี้ทีมข่าวช่องแปดนะคะก็ยังคงเฝ้าปักหลักอยู่ที่นี่ถ้าหากว่าทางตำรวจได้มีการคุมตัวบอสพอลมาที่บริษัทเดี๋ยวจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบอีกครั้งค่ะ
ครับนี่น้องแนนสกิตตีอยู่หน้าบริษัทดิไอคอนใช่ไหมฮะแล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมฮะเมื่อตำรวจเพิ่งประกาศบอกสิบแปดคนคัดค้านการประกันตัวหมดขอขึ้นเพจเปิดเต็มจอนะฮะ
ค่ะ
group shot ผู้บริหารใครเป็นใคร
ค่ะ
คือเอาจริงมันก็จะเหมือนกับเป็นเขาลางไหมเพราะก่อนหน้านี้มีภาพสอบสวนกลางไปยืนแหงนมองหน้าภาพแล้วหลังจากนั้น ได้ไหมครับอ้าวนี่ฮะ เปิดภาพนี้ครับขึ้นมาเต็มจอครับ เป็น group shot ซึ่งตำรวจเคยแหงนมองภาพแล้ววันนี้เราวงสีแดงนั่นคือผู้ที่ถูกดำเนินคดี
ค่ะ
แล้วเอาจริงคือก็ต้องบอกกันตามตรงคุณผู้ชมฮะเพราะภาพนี้มันถูกเผยแพร่อยู่แล้วเป็นสาธารณะถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยในภาพนี้จะเห็นก็คือมีทั้งครอบครัวของบอสด้วยและเหล่าบรรดาแม่ข่ายบอสทั้งหลายที่วงกลมนี่คือถูกจับหมดแล้วนะฮะคืนนี้ถูกจับหมดแล้ว
ค่ะ
ขณะที่แน่นอนที่สุดคุณผู้ชมฮะผมก็ต้องย้ำตรงนี้ทั้งหมดตราบใดศาลยังไม่ตัดสินคำเดิมเขาเป็นผู้บริสุทธิ์บางคนบอกทำไมสื่อชอบย้ำคำนี้กันจังหลายช่อง คุณผู้ชมฮะเพราะเราไปปักปำเขาไม่ได้เกิดวันข้างหน้าเขาไม่ผิดท่านก็นึกถึงพวกเราสองคนบ้าง ถูกไหมท่านไม่ได้ขึ้น ผมกับเมย์ขึ้นไอ้บกเนี่ยขึ้นขึ้นศาลนะฮะเพราะฉะนั้นเราถึงต้องบอกบางคนบอกมันพูดอยู่นั่นแหละก็เห็นหลักฐานอยู่แล้ว ก็ไม่ได้พี่ไม่ได้ขึ้นกับผมนี่ถูกไหมทุกคนเขายังบริสุทธิ์อยู่ตราบใดที่ศาลเท่านั้นจะเป็นผู้ชี้ขาด